กี้มันเป็นสกอยไปคลับผู้บ่อยพูดชาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้มันไปมอต้นมาพอดีเลยอยากมีสตรีเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวฉันมีอะ so hurt so hurt
กับช่องอีกี้พารวยเช่นเคยนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้เราก็มาเล่นเกม Fortune Rabbit นะคะ หรือว่าเจ้ากระต่ายแห่งโชคลาภนั่นเอง วันนี้มีทุนอยู่ที่ 5,013 บาทนะคะ วันนี้จะมาเริ่มกันที่เบ็ดสูงหน่อยเนาะ เริ่มที่ 50 ไปเลยจุกๆนะคะ เล่นแบบว่าเสี่ยงตายไปเลย เอ้ามาก็เข้าเลยจ้ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้ครั้งแรกนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มากันด้วยนะคะทุกคนจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอีกี้พารวยด้วยนะคะทุกคนมาแรกดอกแรกก็ 1,000 เห็นไหมล่ะเบ็ด50 โอ้ 1,500 2,500 เถอะเมื่อกี้นะคะที่ได้ ปังไม่ไหว มาอีก 1,500 50 50 1,600 บาทนะคะ มาอีก โอ้โห มาดอกแรกก็จ่ายเยอะขนาดนี้เลยเหรอนี่ คือปกติไม่เป็นแบบนี้ ปกติตายทิ้งนะคะทุกคน ปกติจะจ่ายแบบนู่นประมาณ10 ประมาณ 5 นาทีขึ้นไปนะคะ สำหรับวันนี้ถือว่าเข้าเร็วมากๆเลย มา เท่าไหร่จ๊ะ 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 5,850 บาทนะทุกคนจ๋า ปรบมือรัวๆเลย เธอฉันอยากเพิ่มเบ็ด จริงๆ จากใจ จากใจฉันอยากเพิ่มเบ็ด ขออนุญาตออโต้50 หมุน เข้าอีกเหรอ เฮ้ย มันเกินไปมุ้ยอ่ะ ไม่ติด ไม่ติด อยากเข้าเข้าเลยค่ะ ไม่ติด ปกติเล่นเบ็ดแบบ3 บาท 5 บาท 10 บาท แล้วกว่าจะได้อะทุกคนคือนานมาก แต่วันนี้ก็คือทุนเยอะไง ก็เลยกล้าลองกด 50 อ้าว อันนี้เงียบเลยทีนี้ ได้มาอยู่ 200 300โอ้โห ถ้าอันนี้แบบมาสักอันหนึ่งเนาะ 50 ก็ได้อะ เราก็ได้แล้วนะ 2,500 เมื่อกี้ ไม่มาแล้ว หรือว่าเราต้องไปเพิ่มเบ็ดค่ะทุกคน อุ๊ย 5,000 นะ อุ๊ย วันนี้จ่ายดีเวอร์ วันนี้แตกดีมากทุกคน ถ้าใครยังไม่ลองต้อง อุ๊ย เล่นตามไม่ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้เราทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไง ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือว่าทำตามกันนะคะ 5,450 บาทค่ะ มันทำไมเป็นลายลายตาหรือ มันเป็นกับเกม เป็นกับเน็ตใช่ไหม ใช่ บอกทีว่าเป็นกับเน็ต ปกติมันไม่หมุนแบบนี้นะ มาจากก้อนใหญ่ก้อนโตอีก ฉันวอรี่กับเน็ตอยู่นะเนี่ย เน็ตเหมือนมีปัญหามันก็เลยกระตุก แล้วเราก็เลยได้เงิน <laughs> 5,375 บาทนะคะ ก้อนใหญ่ก้อนโตมันชอบมาแบบนี้ โอ้โห ไม่กี่ครั้งเราก็ได้แบบ 20,000 แล้วว่ะ ดูมันค้างทุกคน อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อันนี้ใช้ได้ยังเนี่ย อ่ะได้แล้ว โอเคเน็ตบ้านกลับมาปกติ เข้าไปอีกเลยทีนี้ 4-5 รอบแล้วนะนี่ นี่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  ไม่จ่ายอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปเพิ่มเบ็ดนะคะ หมดนี่ ให้มันหมด50หมุนก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเพิ่มเบ็ดกันที่100บาทนะกดมาก็เข้าเลย วันนี้เน็ตนะนี่กดเกมไหนก็เข้า สำหรับเงินก่อนหน้านี้นะคะ ที่ได้มาไปเล่นเกมใหม่มาทุกคน My อะไรนะ My Strickle My Sprinkle Spirit อะไรสักอย่างนะคะ เป็นเกมเหมือนตัวยมทูตน้อย3ตัวนะคะ เป็นเกมใหม่ ถ้าใครยังไม่เคยลองก็ไปลองได้นะคะ หรือสามารถไปรับชมได้นะคะ ที่ช่องทรงซอ Channel นะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้กาแฟเข้มมาก เข้มไม่ไหว มาได้มาทั้งหมด 3,250 บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ปะ ขอกินขนม <laughs> หิวข้าว อ่ะ ไปต่อ ก็คือกดเองดีกว่า กดหมุนฟรีเมื่อกี้50หมุนได้อะ ได้หมุนอยู่ประมาณนิดนึงเอง โอ้ 2,150 บาทมา เดี๋ยวมาคณิตคิดเร็ว สมองตื่นยังเนี่ย สมองตื่นยังไม่รู้นะคะ ไหนล่ะจะให้เราบวกเลข 1,500 600 750 บาท 1,750 บาทนะคะ สำหรับเมื่อกี้ 1,100 200 300 1,300 บาทค่ะ สำหรับเมื่อกี้ โอ้ ใช้ความคิดอยู่นะเนี่ย คณิตคิดเร็วสุดๆ ต้องเข้าแล้ว 5,000 5,000 6,000 6,000 เมื่อกี้ แล้วก็อีก200 เหี้ย ไม่ หลุดคำหยาบอีกแล้ว <laughs> YouTube เลยจ้ะ อันนี้ฉัน ตัดออกแล้วได้ไหมเนี่ย คำเมื่อกี้ อุตส่าห์ระวังตัวแล้วนะเนี่ย ก็ยังจะพูดออกมา 11,900 บาทนะคะ สำหรับ8หมุนนี้ เบ็ด100 บอกเลยว่าโคตรสุด ดูจะลองกดออโต้ให้ดูว่ามันไม่ค่อยได้เข้าขนาดนั้นเลย กดเองคือแป๊บเดียวแตก 3,000 บาทมาอีกค่ะ หมุนฟรีรอบนี้ได้แค่ 3,000 หนึ่งเหรอ <laughs> รอบแรกได้ตั้งเป็นหมื่น งงเลย มาอีก 50 หมุนที่เรากดไปมันเข้าหมุนฟรีประมาณ 3 รอบ ก็ถือว่าเยอะนะ ปกติอะกว่าจะเข้าขึ้นนานมาก วันนี้คือแปลกว่ะ สงสัยเป็นกับเน็ตด้วยปะเนี่ย อุ้ย 5,000 มาอีกแล้ว เดี๋ยวนี้จ่าย 5,000 บ่อยนะ เกมกระต่ายเนี่ย เบ็ด10 บาทยังจ่ายได้ 5,000 งงมาก มันบ่ช่วงนี้ <laughs> มันบ่ฮือ แต่บางวันก็ไม่จ่ายเลยนะคะ แล้วแต่วันจริงๆ อยู่ที่ดวงล้วนๆ พวกเกม Fortune ทุก Fortune อะ ช่วงนี้ถือว่าแตกดีมากมากเลยนะไม่ใช่แค่แบบ Fortune Rabbit นะคะทุกคน พวก Fortune OX Fortune Tiger ไปลอง เพราะว่ามันเป็น3แถวแล้วเหมือนแบบ มันเข้าง่ายอะทุกคน แต่ว่าถ้าช่วงไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายเลยนะ แต่ว่าถ้าจ่ายก็คือ โคตรสุดบอกเลย มันจะมีช่วงที่แบบ ไม่จ่ายก็มีนะคะ แต่ว่าช่วงแบบจ่ายตลอดนี่ก็คือมีเหมือนกัน 10,250 บาทสำหรับหมุนฟรีรอบนี้นะคะ ไปเพิ่มเบ็ดไหม เดี๋ยวไปเพิ่ม มาเบ็ด500ไป ลุยดิ มาดูเบ็ด500กันนะคะว่ายังไง เอ้า ทำไมหมดเร็วจังอะ เฮ้ย เมื่อกี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ เมื่อกี้เรามีเงินอยู่40,000ไม่ใช่เหรอทุกคน ไอ้เหี้ยดูดสุดๆ ช็อกอยู่ เดี๋ยวมันไม่ถึง2นาทีใช่ไหม เมื่อกี้แค่แวบเดียวเองที่แบบว่า ก้มหน้า <laughs> เงยมาอีกทีทำไมมันเหลืออยู่แค่27,000อะไรกันครับเนี่ย อ่ะโอเคมาอยู่ เขาคืนอยู่ เขาคืนอยู่ เฮ้ย เมื่อกี้มี40,000จริงๆ เออ มา 22,000นี่ช็อกเลยอ่ะเมื่อกี้ หันหน้าขึ้นมาอีกทีคือเหลือ27,000คืออะไรก่อน เบ็ดก็คือกด50หมุนเมื่อกี้ไม่แตกเลยแม้แต่อันเดียว 33,000 บาท ไม่ <laughs> เมื่อกี้เหมือนได้ ฉันต้องได้เยอะกว่านี้หรือเปล่า ไม่กล้ากด auto แล้ว เมื่อกี้เรากด auto เท่าไหร่ ทำไมมันหมดไปเร็วจังอะงง ไม่ถึง2 นาทีนะเมื่อกี้ replay กลับไปดูไม่ได้ด้วยทีนี้ ต้องรออัดเสร็จก่อน เดี๋ยวจะไปดูว่ามันหายไปไหนนะคะ งงอ่ะ อย่างช็อกหันมาอีกทีแบบฮะ เหลือเงินอยู่27,000สู ทุกคน มันเกินไปอยู่นะ <laughs> เบ็ด500เนี่ย ถ้าคือยังดีนะที่ได้กลับมานะ เมื่อกี้เข้าหมุนฟรี ถ้าไม่เข้าหมุนฟรีนี่คือ เป็นเรื่องเลยนะทุกคน ช็อกอยู่นะ กดเองดีกว่า ไม่ออโต้แล้ว <laughs> หลอนไปหมดแล้วเนี่ย กระโดดดึงๆ มา 8 หมุนสุดท้ายของเรานะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะจบแล้ว นี่ไง 25,000 30,000 คิดไม่ทัน ไม่ นับไม่ทันแล้ว ตัวเลขเยอะเกิน <laughs> มากกว่า3หลักคือคิดไม่ทันแล้ว เนี่ยก็คิดไม่ทัน หลายตา ถ้าจะให้บอกเลขทุกคนต้องกด Subscribe ก่อน <laughs> ถ้าทุกคนกดซับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นะคะ ฉันจะพยายามตั้งใจบวกให้ทุกคนดูเลยว่าสมองฉันเร็วขนาดไหนนะคะ มาได้เท่าไหร่ จู่ฉี่จ่าใจ 42,250 บาทค่ะ เอาไหนบอกว่า8หมุนจะพอ อ๋อพอแล้ว ก้อนใหญ่ก้อนโตเฉยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปแล้วได้มาอีกหมื่นปั๊ด เดี๋ยวมันคูณเท่าไหร่นี่ 15,300 บาท อุ้ยแตกแสนเรียบร้อยค่ะทุกคนจ้ะสำหรับทุน 5,000 บาทนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เราก็ไปกันแล้วนะคะทุกคนจ๋าบ๊ายบายจ้า